วันนี้เป็นการประชุมคสช.นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของผมด้วยที่ต้องการให้ประชาชนนั้น มีสิทธิในการทำกินให้มันถูกต้องนะ เพราะหน้าเราต้องไปดูเรื่อง การโดยเฉพาะ พืชผลทางการเกษตรนะจ๊ะ มันจะต้อง ขึ้นทะเบียน GAP ให้ได้ไง ไม่งั้นเวลาส่งออกต่างประเทศเนี่ยเขาตรวจสอบที่มาว่าเป็นที่มาจากพื้นที่ทำกินที่ถูกกฎหมายหรือเปล่า มันก็มีอยู่2อย่างนะครับ อันแรกที่ก็เป็นเจ้าของถูกต้องอยู่แล้ว มีเอกสารรับรอง อันที่2ถ้ามีรับรองจะทำยังไง ก็ได้ให้คสช.กลไกตัวนี้ตัวที่จะทำให้ หน่วยงานภาครัฐอนุญาตให้ใช้ที่ทำกินได้ใช่ไหมก็สามารถจะไปขึ้นทะเบียน GAP ได้นะ อันนี้เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากเกษตรกรรม ให้มากที่สุดนะครับ เพราะประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม อันที่2ก็คือว่าคสช.ที่ตั้งมาเมื่อรัฐบาลก่อนหน้านั้นนะเป็นกลไกขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเจาะจงแล้วก็เป็นกฎหมายออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีผลงานปรากฏมาจำนวนหลายล้านไร่ในพื้นที่ต่างๆแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งพื้นที่ของภาครัฐนะทั้งพื้นที่บนบกพื้นที่ชายเลนต่างๆเหล่านี้และพื้นที่ราชพัสดุ วันนี้เราต้องจำเป็นต้องบริหารที่ดินให้เกิดความเหมาะสมมีประสิทธิภาพ แล้วเกิด ผลดีกับการประกอบ การอะไรล่ะ ประกอบกิจการ นะทุกภาคการเกษตรไม่ว่าเกษตรหรือเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่วันนี้เราต้องเดินหน้าใหม่ในการบริหารจัดการที่ดินให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดนะทำมากได้ทำน้อยได้มากไม่ใช่ทำมากได้น้อย ไปดูถึงในเรื่องของการเมื่อจัดที่ดินให้แล้วไปดูเรื่องของระบบการชลประทานมันจะได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้จะทำยังไงนะครับอาจจะต้องปรับพื้นที่ไปทำอย่างอื่นได้บ้างไหมอันนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราแก้ปัญหาเหล่านี้ต่อไปนะครับแต่เห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยทำเรื่องนี้เป็นหลัก นะเรื่องการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการที่ดินวันนี้เราก็ตั้งกลไกขึ้นมาตั้ง ใครอะคสช.ขึ้นมาเป็นองค์กรขึ้นมาอีกองค์กรหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้ก็รอโปรดเกล้าอยู่ในเรื่องนี้จะทำโครงสร้างใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการบริหารทั้งหมด 5-6 คณะนะ อันนี้จะเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วผมก็เร่งรัดไปว่าขอให้ทำทุกกลุ่มจังหวัดนะ ซึ่งมีประมาณ 7 หรือ 8 กลุ่มตอนนี้นะตอนนี้ก็ทำไปได้หลายพื้นที่แล้ว สรุปสุดท้ายก็คือเราต้องทำ ทั้งหมดทั้ง 76 จังหวัดให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆให้สอดคล้องกับความต้องการและสอดคล้องกับโลกในยุคปัจจุบัน และมีการใช้ในเรื่องของดิจิตอล ออนไลน์ค้าขายมาเสริมด้วย สิ่งสำคัญที่สุดพวกนี้ก็คือเรื่องของเขาเรียกอะไรล่ะ เรื่องอะไร ฮาร์ดแวร์ นะถ้าเทียบกับดิจิตอลนี่คือฮาร์ดแวร์ ที่ดินผู้ประกอบการเกษตรกรนี่ฮาร์ดแวร์ พอซอฟต์แวร์ก็ต้องไปดูในเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆนะในเรื่องการค้าขายออนไลน์หรือการ ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาขีดความสามารถต่างๆก็แล้วแต่ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงดีจะต้องทำในภาพรวมก็คือเรื่อง Big Data ใช่ไหม ในส่วนของเพื่อใช้คลาวด์รวมคลาวด์กลางนะในส่วนของ ที่จะเป็นเรื่องของการให้บริการประชาชนอำนวยความสะดวก ประสานงานกันจะอยู่ในคลาวด์กลางคลาวด์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะเพื่อลดค่าใช้จ่ายลงในส่วนที่เหลือ บางส่วนที่เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลต่างๆเหล่านี้มันก็จำเป็นต้องมีคลาวด์อีกระดับหนึ่งอยู่ที่กระทรวงต้นสังกัดนะ เพราะอันนี้เป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิคนอื่นเขาไม่ได้นะถ้าเราแพร่ออกไปมันก็คือปัญหานั่นแหละ แล้วข้อสำคัญวันนี้เราก็ต้องระวังในเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลแฮกเกอร์อะไรเหล่านี้ก็ต้องเตรียมการตรงนี้ให้พร้อมโดยเร็วที่สุด เพราะเราเลยขับเคลื่อนไปสู่ในเรื่องของการใช้ดิจิตอล ในการเดินหน้าประเทศไทยพลิกโฉมประเทศไทยนะ โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวอะไรต่างๆก็ทางคณะทำงานคงชี้แจงด้วยแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวท่านเลขา ทางอะไรอะ ทางท่านคตช.อยู่ไหนเลขาคตช.ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมให้ฉันก็แล้วกัน เพราะเป็นผู้กำกับดูแลเรื่องอะไร
แสดงว่าหลังจากนี้จะตรวจพื้นที่ตรวจราชการมากขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่มี ก็เตรียมการไว้อย่างนั้นอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยนะ แต่ผมก็มีการพูดคุยพบปะพูดคุยกับโดยตรงทางระบบอะไรได้อยู่แล้วนะ แล้วก็สั่งการได้อยู่แล้ววันนี้ก็เห็นว่าผมก็เริ่มแล้วไง ใช่ไหมเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นทุกคนก็ต้องช่วยดีขึ้นถ้าทุกคนคิดว่า ท่านก็ต้องปลอดภัยอ่ะผมก็ต้องปลอดภัย เพราะผมก็ไม่อยากจะป่วยนะ ไม่อยากจะถูกกักตัวนะเพราะฉะนั้นผมระวังอย่างที่สุดนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้เกียรติผมก็ยินดีที่จะไปเยี่ยมนะในตอนนี้มันมีเรื่องปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากผมมีภารกิจอยู่ตอนนี้ผมก็เลยให้รัฐมนตรีบางท่านได้ลงไปในพื้นที่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ของท่าน นะที่ท่านดูแลประชาชนของท่านอยู่เพราะฉะนั้นยืนยันว่ารัฐบาลทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร นะสสทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็รับฟัง ปัญหาความต้องการจากประชาชนมาใช่ไหมรัฐบาลก็ทำงานร่วมกันให้ได้กันแล้วกัน เรื่องใดที่เป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของสภาก็เป็นเรื่องของสสกับในสภาว่ากันไปนะจ๊ะ ในเรื่องของความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเมื่อกี้ก็ไปตรงโน้นก็ไปถามดักตรงโน้นว่าผมเคลียร์กับพี่ป้อมเมื่ออย่างผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะ เห็นหน้าก็ รู้ใจใช่ไหมต่างคนต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะ ยืนยันไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะก็ขอให้การอะไรก็ตามนะขอให้เป็นเรื่องของกติกาของระบอบประชาธิปไตยของเราก็แล้วกันอันไหนที่เป็นอำนาจนายกที่ผมสามารถทำได้ผมก็ทำของผม นะซึ่งไม่มีวันที่จะไม่เข้าใจกันนะ ยืนยันอีกครั้งนะ ไม่ได้เตรียมผมก็ต้องการไปดูที่ว่าในขณะในช่วงที่ผ่านมาในเมื่อเรากำหนดนโยบายไปแล้วอนุมัติแผนงานโครงการไปแล้วทั้งงบประมาณ ของรัฐงบประมาณของรัฐบาลงบประมาณของงบเงินกู้เงินต่างๆเหล่านี้มันลงพื้นที่ได้มากน้อยเพียงใด และความต้องการของประชาชนในพื้นที่มันจะขาดตรงไหนผ่านสสทุกพรรคกันแหละ เวลาผมไปไหนก็ยินดีจะพบกับสสทุกพรรคกันนะเพราะผมถือว่าผมเคยพูดไว้แล้วว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลของประชาชนทั้งประเทศผมต้องการต้องทำตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แยกพรรคโน้นพรรคนี้เพราะประชาชนเป็นผู้เลือกท่านเข้ามาแล้วผมที่เป็นคนต้องสนองตอบประชาชนท่านเป็นกลไกตรงกลางผมก็ต้องดูแลตรงนี้แหละเนาะทำให้มันถูกต้อง
ท่านนายกบอกว่าการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองไปการบริหารก็เป็นเรื่องของนายกนั่นหมายความว่าพรรคกับการเมืองคือจะแยกกันไปเลย
ไม่ได้แยกกันได้ไงอ่ะผมก็ต้องทำตาม ในส่วนผมก็ฟังสภาเขาไงล่ะใช่ไหมแล้วนโยบายเนี่ยมันตอบสนองกับ การเมืองอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่ตั้งรัฐบาลขึ้นมาก็มีนโยบายของภาครัฐออกไปใช่ไหมรัฐบาลออกไปใช่ไหมซึ่งก็รับฟังความเห็นมาจากบรรดาสสทั้งหมดสสพรรคร่วมรัฐบาลด้วยอะไรด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วก็นำมาสู่การขับเคลื่อนมันในทางปฏิบัติมันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจเปล่า มันแยกกันได้ไงอ่ะผมจะแยก
ท่านจะไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เอ้ยยังไม่คิดถึงตรงนั้น
แต่ก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงอะไรก็อย่าเพิ่งมาถามดักหน้าดักหลังกับผมนะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้เวลาวันนี้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ โอเคนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
เมื่อกี้เห็นภาพทักทายกัน
ทำไม แล้วผมก็กอดทุกวันแหละ ตั้งแต่เด็กแล้ว
ชุดใหม่เหรอคะวันนี้
อะไร
ชุดใหม่เหรอคะ
ทำไมอ่ะ คือกลับมาหลวม
แสดงว่าผอมลงเหรอคะ
อ้วนขึ้นมั้ง
เครียดเหรอคะท่านนายก
ไม่เครียด ไม่ถามอ่ะ ถามจะบอกว่าไหนอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นหลัก